สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ส่วนบ้านเราก็ busy คือยุ่งกับการเตรียมงานนะคะ แต่ก็นกก็ไปได้เป็ดมาหนึ่งตัวนะ เพื่อที่จะทานในวันคริสต์มาสพรุ่งนี้นะคะ แต่ต้องซื้อมาก่อนนะ ไม่งั้นซื้อไม่ทันนะ ยุ่งมาก ร้านเขา busy นะ ก็ตัวนี้ก็ตกไปทั้งภาษีด้วยก็ สามสิบสอง เหรียญนะคะ ก็เก้าร้อยกว่าเนาะ เหยียบพันเนี่ย ตีถ้าพันแล้วกันนะ เพราะว่า ค่าของเงินเนี่ยไม่แน่นอนนะ หนึ่งตัวนะ เป็ดหนึ่งตัวเนาะ หนึ่งพันบาทนะคะ ทำไงได้นะ เรา เราทำไม่เป็นเนาะ เราก็ต้องซื้อเขานะ ก็ เดี๋ยวรอชมนะว่าคริสต์มาสพรุ่งนี้เราจะมีอะไรทานกันบ้างนะคะ นี่คือมันฝรั่งต้มนะคะ นกจะมาทำสลัดนะคะ ทำ ทำสลัดแบบง่ายๆนะ ต้มมันฝรั่งให้สุกนะคะ จนสามารถเอาส้อมจิ้มทะลุได้นะ ก็นั่นก็คือสุกแล้วนะคะ ส่วนผสมของมันฝรั่งทำสลัดนะ ก็คือนี่นะ มีเมโยนะ หรือเมลนะ แล้วก็มี มัสตาร์ดนะ มัสตาร์ดเนาะ มีเกลือ มีพริกไทยดำนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะ แล้วก็มีเนี่ย หอม หอมขาวนะ นี่ก็คือ celery ฝรั่งนะ ก็เดี๋ยวจะ จะหั่นตรงนี้ด้วยนะคะ หั่นยอดเขานะ celery ฝรั่งเนี่ยเราจะมาลอก ลอกเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วค่อยหั่นเล็กๆนะคะ เนี่ย แต่ เราจะต้องบี้ก่อนนะ นี่ใช้ตัวนี้นะ บี้ให้ ให้ ให้เขาละเอียดนะคะ แล้วค่อยใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ โอเคค่ะ เราก็นะ เราก็บดเรียบร้อยเราจะใส่น้ำตาลนะ ก็กะเอานะว่าชอบหวานมาก หวานน้อยนะ แล้วเกลือนะ เกลือก็เหมือนกันนะ น่าจะสักครึ่งช้อนชานะ เสร็จแล้วก็พริกไทย พริกไทยก็ใกล้จะหมดนะ ลืมไปซื้อ ก็ทำให้ทั่วนะ เสร็จแล้วก็จะใส่นะเมล แล้วก็มัสตาร์ดนะ เมโยนกก็จะใส่ประมาณสี่ช้อนนะ ส่วนมัสตาร์ดก็โรยๆนิดหน่อยนะ ไม่ไม่เยอะมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจะเผ็ดนะ แล้วก็จะเอาผักลงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกัน แล้วก็ชิมรสอีกครั้งนะ ชอบเอ่อถ้าเพิ่มเค็มก็ได้ เพิ่มหวานก็ได้นะ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้ อร่อยมากนะคะ ขอบอกนะ ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากจะได้เอ่อมันฝรั่งนะ แบบเขาเรียกอะไร สลัดอะไรประมาณนี้นะ mashed potato นะ หรือสลัดแบบละเอียดนะคะ ก็ทำแบบนี้ก็ทานกับอาหารพวกเนื้ออะไรประมาณนี้นะ เนื้อต่างๆนะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาชมคลิปสั้นๆนะ Enjoy นะคะ บายค่ะ love love ทุกท่านนะคะ